โอ้ ลูกบอลลูกนึงอะ ขนาดเท่าๆกับลูกเปตองลูกนึงอะนะอวบๆเลยนี่นะครับ ยังไม่ทันขัดเลยนะ มันออกแล้ว ดูท่อตรงนี้เขาซะก่อนสุดยอดสุดโหด เมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่ใช่แปรงทองเหลืองเนี่ยไม่ออก เหมือนของใหม่นะครับ ทำตามขั้นตอนที่สอนในคลิปเลย ขอดูปากตรงนี้ดิ นี่ สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ออโต้เซอร์วิสอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ ครบ 200,000 subscribe สักทีนะครับคลิปนี้เนี่ยใครไม่ได้ดูบอกเลยว่าพลาดมากพลาดจริงๆนะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการล้างท่อร่วมไอดีนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะว่าจะต้องทำขั้นตอนอะไรบ้าง 1 2 3 4 นะแล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับเคยใช้น้ำยาอะไรมาบ้างตัวไหนใช้ได้ผลตัวไหนใช้ไม่ได้ผลวันนี้จะมาบอกหมดเลยนะให้ความรู้ทั้งหมดเลยนะครับก่อนจะไปดูกันก็เหมือนเดิมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ รถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ Fortuner นะเลขไมล์อยู่ที่ 370,000 กิโลไม่ได้อุด EGR นะนี่ดูก่อน นี่คือในพอร์ตรื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยต้องบอกว่าท่อร่วม ID เนี่ยเละไม่เคยล้างมาก่อนนะครับ EGR ก็ไม่ได้อุด 370,000 กิโลนะครับไม่ต้องห่วงว่าเขม่าเนี่ยจะไม่มีมาแน่นอนเต็มๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับอาจารย์กรดันโลวันนี้จะมาสอนอะไรครับ 200,000 sub ตามสัญญา
ล้างท่อร่วมไอดี
ใช่ไหมหลังท่อร่วมไอดีบอกหมดเลยไหมวันนี้
บอกหมด
หมดทุกอย่างเลยมีวิชาแค่ไหนบอกหมด โอเคนะ
โอเค
เริ่มต้นขั้นแรกทำไงครับ
แคะเขม่าก่อน
แค่เขม่ามาดูก่อนนะ เบื้องต้น 370,000 กิโลนะ Fortuner นะครับ นี่สภาพ นี่ ดูท่อตรงนี้เขาซะก่อนสุดยอดสุดโหด นะ เอาช่างกรลองแคะตรงนี้ก่อนดีกว่าเห็นไหม สภาพเขาพร้อมมากการแต่งตัวก่อนที่จะลงงานก็สำคัญนะครับใส่แว่นทั้งนิดนึงนะแล้วก็ใส่แมสด้วยเดี๋ยวเอาแมสดึงขึ้นให้ใส่แมสด้วยนะครับตอนนี้โควิดนะแล้วก็ถุงมือนะสำคัญ ต้อง พร้อมทั้งนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องเล่นสารเคมี นี่ ดูเขม่าเขา โอ้โห สุดยอด เห็นไหม นี่แหละเขม่ายางเหนียวที่มันเกิดขึ้นในท่อร่วมไอดีนะครับหลักๆก็จะมาจาก EGR เป็นตัวที่แปรผันเอาแก๊สไอเสียเนี่ยหมุนวนเข้ามาเพื่อเผาไหม้ใหม่ ขั้นตอนแรกก็ต้องทำการแคะก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดชั้นนอกเขาออกเพราะว่าชั้นนอกเนี่ยมันจะเป็นพวกเขม่าแข็งๆชั้นในถึงจะเป็นเขม่าเหนียวเราต้องเปิดออกก่อนเพื่อที่จะให้เจอเขม่าเหนียวแล้วก็ถึงจะใช้น้ำยาเนี่ยกัดออกเดี๋ยวจะมาแนะนำว่าน้ำยาตัวไหนมันเจ๋งเคยใช้น้ำยามาทุกชนิดละผมคิดว่าน่าจะทุกชนิดแล้วแหละที่ผมใช้นะจนสุดท้ายเนี่ยมันมาจบที่น้ำยาตัวนี้ใช้แล้วเนี่ยประหยัดต้นทุนด้วยแล้วก็ไวด้วยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำได้แค่ประมาณสักวันละ1คันใช้เวลานานมากแต่ปัจจุบันนี้ช่างกรเขาล้างแป๊บเดียว ยิ่งแคะยิ่งออกเห็นไหม ในท่ออากาศตรงนี้นะที่จะต่อเข้าปีกเนี่ยก็ถือว่าได้เยอะแล้ว ไหนดูส่องกับไฟตรงนี้ดิ นี่นะครับภายในก็เริ่มสะอาดดีขึ้นนิดนึงมาทีนี้ท่อร่วมไอดีก็ทำเหมือนกันนะครับเอามาแคะเขม่าออกก่อน ท่อร่วมไอดีนี่ถือว่าหนักหนักมากนะ ถ้าเราไม่กำจัดไอ้พวกนี้มันออกนะสมมุติว่ารถเรามันอุด EGR ไม่ได้นะอย่างพวก Fortuner บางคัน Vigo บางคันมันอุดไม่ได้อุดแล้วไฟมันเด้งมันต้องไป remap แล้วก็ต้องมาล้างออกถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันตันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะกินมากผิดปกติแล้วก็ควันดำมีผลต่ออัตราเร่งด้วยเวลาเราเร่งเครื่องเร่งแซงอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมันหนักเนื้อหนักตัวเหลือเกินนะครับวิ่งไม่ออกก็ต้องนั่งแคะอยู่อย่างนี้นะครับแคะให้มันเหลือน้อยที่สุดนะเปิดเอาเขม่าตัวแห้งๆเนี่ยออกไปก่อนให้เหลือเป็นเขม่าเปียกๆถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำยาเราเนี่ยฉีดไล่เขม่าแห้งๆเนี่ยมันค่อนข้างจะทำปฏิกิริยากันได้ช้านะครับแล้วก็เปลืองด้วยมันทำให้งานเราเนี่ยช้ามากๆต้องมานั่งแคะอย่างนี้ก่อนส่วนถ้าช่างท่านไหนเขาถนัดใช้ไฟก็ไม่ว่ากันแต่ว่าของผมเนี่ย ไม่ถนัด ผมชอบใช้เป็นน้ำยามากกว่าเพราะว่าอย่างถ้าท่อร่วมไอดีของรถบางรุ่นนะมันมีเป็นซีลยางอยู่ตรงบริเวณปีกเล็กนะบางรุ่นมันจะมีปีกเล็กอยู่ใน port อย่างเงี้ยมันอาจจะทำความเสียหายให้พวกซีลยางได้นะครับอาจจะไหม้อะไรอย่างงี้นะเพราะว่าซีลยางมันก็ทำมาจากยางอะ ถ้าโดนไฟผมกลัวมันจะละลายนะเดี๋ยวจะมีผลกระทบ ก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้ไฟดีกว่าใช้วิธีนี้ก็สะอาดนะครับ
A few minutes later.
เนี่ย แคะมาได้ขนาดนี้แล้วเยอะมากนะเดี๋ยวจะให้ช่างกรลองปั้นให้ดูว่ามันจะก้อนใหญ่ขนาดไหนแคะไปก่อนก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณจริงๆนะแคะไปก่อนเห็นไหมพอแคะแล้วมันจะเป็นเขม่าแบบเยิ้มๆเป็นน้ำมันเยิ้มออกมาวีโก้ค่อนข้างจะมีซอกนะมีซอกมีมุมถ้าเกิดว่าเป็นของ Revo ก็จะ ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ Revo ท่อร่วมไอดีเขาใหญ่กว่าวีโก้เยอะเลย อ้าวแคะออกเรียบร้อยนะครับ เราเปิดผิวเขาออกแล้วนี่นะ ตอนแรกก็เขอะเลยนะใน port นะครับ นี่ได้ออกมาขนาดนี้ช่างกรลองปั้นๆดิโอ้โห ลูกบอลลูกนึงอะ ขนาดเท่าๆกับลูกเปตองลูกนึงอะนะอวบๆเลยนี่นะครับ ที่อยู่ในท่อร่วมไอดีนะ 370,000 กิโลนะครับ นี่ดู สุดยอดหลายๆท่านนะโทรมาถามนะครับรถวิ่งไม่ออกควันดำไปทำหัวฉีดมาแล้วทำปั๊มมาแล้วนะครับยกถังก็ยกแล้วเป็นเพราะอะไรเนี่ยสาเหตุของมัน ก็ดูตามเลขไมล์นะประมาณสัก ถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปเนาะอย่าง Revo เนี่ยแสนโลเริ่มจะเขอะแล้วเริ่มจะมาแล้วนะครับเป็น Revo เป็น D-max นะครับ Vigo เนี่ยประมาณสักแสนกว่าๆต้นๆนี่ก็เริ่มจะมาแล้วนะสำหรับรถที่ไม่ได้อุด EGR นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาถามนะว่าอุด EGR หรือไม่อุด EGR ดีกว่ากันนะครับประเด็นนี้มันถกเถียงกันในโลกโซเชียลเยอะมากมันแล้วแต่คนชอบใครชอบยังไงจะอุดหรือไม่อุดก็ไปพิจารณากันเอาเองนี่พอเราเปิดผิวอย่างนี้เรียบร้อยแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยใช้น้ำยาเป็นสูตรเชียงกงสีแดงๆอะนะเคยใช้มาโดยตลอดแล้วก็เปลี่ยนมาใช้พวกน้ำยาสเปรย์แห้งไวต่างๆจนถึงพวกน้ำยาล้างคอยนะน้ำยาล้างคอยล้างคอนเดนเซอร์ล้างแอร์นะมันไม่ออกหรือออกยากจะต้องมานั่งขัดนั่งถูกันเป็นชั่วโมงช่างกรเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเราล้างเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสักเฉพาะ ขัดท่อร่วมไอดีเนี่ยประมาณสักกี่ชั่วโมงได้
3-4 ชั่วโมง
ประมาณ 3-4 ชั่วโมงใช่ไหมวันหนึ่งล้างสัก2อันเนี่ยไหวไหม
เต็มที่นะได้อยู่สอง
สองอันนี่ถือว่าเต็มที่แล้ว
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยสองท่อเนี่ยสภาพเนี่ยถือว่ามือเปื่อยแล้วนะอย่างเมื่อก่อนนี่เคยใช้น้ำยาสีแดงที่ล้างเนี่ยมัน มีผลกระทบอะไรกับมือบ้างเวลาล้าง
มือเหี่ยวมือแตกมือแสบ
แสบเลยใช่ไหมปวดเลยป่ะ
ใช่ปวด
ปวดมือเลยนะ ใส่ถุงมือก็ไม่อยู่นะบางทีมันก็ไหลเข้านะครับไหลเยิ้มเข้าไปบ้างนะเวลาช่างโรงงานผมเลยได้มาทดสอบน้ำยาอยู่ชนิดหนึ่งสรรพคุณของเขาเนี่ยใช้ล้างคาบูล้างหัวฉีดล้างปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ล้างพวกเขม่าไอดีไอเสียเนี่ยโดยตรงเลยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เป็น STP Carb Spray นะครับตัวนี้ลองแล้วผ่านที่สุดจบที่สุดนะไวด้วยลักษณะงานที่ใช้ STP Carb Spray ตัวนี้นะจะใช้ทำความสะอาดหัวฉีดคาร์บูเรเตอร์ปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็วาล์วไอดีไอเสียนะแล้วก็พวกเขม่าจากการเผาไหม้ต่างๆเนี่ยตัวนี้จะทำปฏิกิริยาแล้วก็ทำให้สะอาดเนี่ยดีมากๆเลยมาเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะ ตัวนี้เขาจะมีหลอดนะแถมมาให้ด้วยสำหรับเข้าที่แคบนะครับเอาช่างหมูเสียบหลอดให้หน่อยวิธีการใช้ง่ายแรงดันเนี่ยสูงมากๆนะครับสำหรับ STP Carb Spray นะเดี๋ยวจะฉีดให้ดูวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับเราฉีดสเปรย์ตัวนี้ทิ้งไว้เลย นะประมาณสัก15นาทีก็พอนะ 10-15 นาทีนะครับ ตัวเบสของเขาเนี่ยจะเป็นน้ำมันนะจะไม่แห้งไม่เหมือนกับน้ำยาบางชนิดที่ฉีดไปปุ๊บแห้งปั๊บนะครับตัวนั้นใช้ไม่ได้ออกยากอย่างพวกท่อที่มันเขอะๆเนี่ย ก็ฉีดทิ้งไว้ เนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันขัดเลย นี่เดี๋ยวค่อยดูนะ ยังไม่ทันขัดเลยนะ มันออกแล้ว จากที่เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องมานั่งเอาแปรงเนี่ยไล่ถูนะครับ เนี่ยดูภายนอกก็พอ จะคว่ำกระป๋องฉีดก็ได้นะ ถ้าที่แคบเราฉีดยาก การคว่ำกระป๋องฉีดเนี่ย ไม่ลำบาก แรงเหมือนเดิมนะครับ สเปรย์เขาจะดันเอาพวกคราบออกมาเห็นไหม เนื้อสเปรย์เนี่ยเป็นสีขาวนะสีน้ำยาเขาเนี่ย เป็นสีขาวแต่ดูพอเขากัดออกมามันจะออกเหลืองเลย นี่คือยังไม่ได้ขัดเลยนะ คันหนึ่งก็ใช้ประมาณสัก2กระป๋องนะ อยากให้มันเอี่ยมๆก็ 2-3 กระป๋องเพราะว่าราคาก็ไม่แพง150 กว่าบาทกระป๋องหนึ่ง เนี่ยผมฉีดเกือบหมดแล้วนะ แต่ว่าแรงฉีดเขาก็ไม่ได้ drop ลงเลยนะครับ จากที่เมื่อก่อนถ้าเกิดว่าขูดออก เปิดผิวเขาออกแล้วเนี่ยมันจะต้องมาใช้น้ำยาแดงอะนะน้ำยาเชียงกงเนี่ย มานั่งพ่นพ่นพ่นเสร็จปุ๊บก็ต้องมานั่งขัดมันไม่ออกอย่างนี้หรอกนะครับน้ำยาตัวนี้ต้องยอมรับนะ เจ๋งจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เคยใช้ใช้ไม่ได้ผลไม่กล้าแนะนำไม่กล้าบอกต่อแน่นอนนะตัวนี้จบคิดว่าจบที่สุดแล้วนะครับสำหรับการล้างท่อร่วมไอดีนะ ตรงกับงานที่สุดแล้วนะครับตรงไหนที่ว่าเรามันลึกมากก็แย่ เข้าไปนะครับ ฉีดตรงไหนโดนคือตรงนั้นนะออกส่วนในซอกที่ว่ามันฉีดยากๆก็ต้องหาวิธีนะงอหลอด ปรับหลอดเนี่ยเห็นไหม ฉีดแค่นี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีนะครับ
A few moments later.
เอาครบประมาณ10 กว่านาทีแล้วนะเดี๋ยวจะฉีดให้ดูก่อนนะครับ นี่ แช่ไว้พักหนึ่งละ นี่นะ ก่อนฉีด เราเอาน้ำแรงฉีดก่อน จัดการ จะสังเกตได้ว่าตัวน้ำยาเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนน้ำนะครับ นี่บริเวณนี้เห็นไหมมันจะแห้งเป็นคราบดำติด อันนี้คือเราล้างโดยใช้ STP Carb Spray เนี่ยในการไล่เอาพวกคราบหนักๆออกไปก่อนทำอย่างเงี้ยประมาณสัก2รอบ ครั้งแรกก็คือใช้มีดนะมีดหรือไม่ก็พวกใบเลื่อยก็ได้นะครับขูดเปิดผิวออกก่อนให้เหลือแต่คราบเขม่าเหนียวนะแล้วก็ใช้ STP Carb Spray เนี่ยฉีดไล่แล้วเราก็ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเราเนี่ยนะ ฉีดทำความสะอาดนะครับตามในรู สังเกตว่าเขาจะทิ้งคราบดำไว้นะในส่วนของท่อร่วมไอดีนะครับก็ทำเหมือนกันนี่ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีแล้วนะคราบมันหนักมากก็ใช้น้ำแรงฉีด นะไล่เป็นการไล่คราบออก โอเค ลองหยิบขึ้นมาดูสิ นี่นะเขาจะทิ้งแต่คราบไว้นะครับพวกคราบต่างๆที่มันเป็นสีดำๆนะแต่ว่าตะกอนพวกยางเหนียวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยออกไปหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใช้ตัว STP Carb Spray เนี่ยนะฉีดเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการขจัดคราบส่วนที่มันยังหลงเหลืออยู่ เห็นไหม ไม่ต้องมานั่งขัด อาจจะมีพวกคราบหลงเหลือเล็กๆน้อยๆอย่างตรงเนี้ยนะก็ใช้พวกแปรงสีฟันก็ได้นะ ช่วยถู เมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่ใช่แปรงทองเหลืองเนี่ยไม่ออก เคยใช้พวกน้ำยาสูตรเชียงกงอะนะสีแดงๆอะล้างมัน ลำบาก นะครับต้องมานั่งขัดนั่งถู วันหนึ่งเต็มที่ก็ได้ประมาณสักคันเดียวแค่นั้นแหละนะสองคันนี่ก็ยากแล้ว เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆคราบข้างนอกนะ เห็นไหม เขาจะไล่ออกทั้งหมดเลย เนี่ย นี่ผมไม่ได้กดเต็มที่นะกดแค่เบาๆ เพราะว่าเราล้างไปรอบหนึ่งแล้ว เห็นไหม แล้วก็มาไล่ฉีดนะครับ ในส่วนที่มันยังเหลือคราบทิ้งคราบไว้ เห็นไหม ขาวแล้ว ยังมีคราบเล็กๆน้อยๆก็เก็บงานเอา นี่ออกมาก็ยังดำอยู่นะน้ำยา พอฉีดไว้อย่างนี้นะครับก็ทิ้งไว้อีกประมาณสัก10นาทีนะแล้วก็ไปฉีดน้ำแรงไล่อีกรอบหนึ่งมีเทคนิคอีกนิดนึงนะครับในส่วนที่เราไม่สามารถฉีดสเปรย์ได้ทั่วถึงนะหลังระหว่าง2รูเนี่ยนะ มันจะเป็นมีเนียมอยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมใช้เศษผ้านี่นะ เศษผ้าอย่างนี้ตัดให้เป็นยาวๆ แล้วก็สอดเข้าไป นะ สอดเข้าไประหว่างรูเลยนะครับอ้าวสอด แล้วเราก็ใช้ตัว STP Carb Spray เนี่ยนะฉีดเข้าไปตรงผ้าแล้วก็ดึง นี่เห็นไหม ง่าย คราบดำมันจะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่ว่าเราอาจจะฉีดน้ำไม่โดนฉีดสเปรย์เข้าไปไม่ได้นะเราดัดพวกหลอดเขาแล้วเนี่ยมันฉีดเข้าไปไม่ถึงก็ใช้ผ้าเนี่ยนะดึงช่วย ทำให้ครบทุกอันนะครับ ในส่วนที่ยังคิดว่ามันไม่สะอาด
A few moments later.
หลังจากที่เราฉีดตัว STP Carb Spray ทิ้งไว้รอบที่ 2 ประมาณสัก 10-15 นาที เพื่อให้พวกเขม่าที่ยังตกค้างเนี่ยมันละลายก็เอาไปฉีดน้ำอีกรอบหนึ่งนะ ฉีดน้ำแรงอีกรอบหนึ่งยกมา พยายามเอียงหัวฉีดน้ำแรงเนี่ยหาพวกซอกเขม่าที่เราฉีดน้ำยาเข้าไปไม่ถึงนะครับนี่หลังจากที่ฉีดรอบที่ 2 นะน้ำยาตัว STP Carb Spray เนี่ยนะจะทิ้งคราบเป็นคราบดำไว้นะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นน้ำมันพอน้ำมันโดนน้ำมันก็แห้งเป็นคราบเกาะขั้นตอนสุดท้ายเราใช้เป็นน้ำยาสูตรเชียงกงอะนะสีแดงชะล้างพวกคราบสกปรกออกให้หมดนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องใช้พวกแปรงสีฟันนะช่วยขัด หลังจากที่เราใช้น้ำยาเชียงกงอะนะฉีดทิ้งไว้ก็มาเก็บงานอีกรอบหนึ่งข้างใน port ที่มันยังมีพวกคราบสกปรกเล็กๆน้อยๆก็ใช้ตัว STP Carb Spray เนี่ยนะฉีดไล่หลังจากนั้นก็ใช้ตัว น้ำยาสูตรเชียงกงนะครับสีแดงเนี่ยฉีดไปเลยเก็บงานรอบสุดท้ายเพราะว่าถ้าเราไปฉีดน้ำทับตัว STP Carb Spray ก็คือมันจะแห้งนะเป็นคราบดำติดเมื่อก่อนเนี่ยน้ำยาแบบเนี้ยนะแกลลอนเล็กๆแกลลอนหนึ่งอ่ะ400-500เนี่ยท่อร่วมอันนึงเนี่ยหมดประมาณแกลลอนกว่านะครับฉีดไว้ได้อย่างนี้แล้วก็เอาน้ำแรงเนี่ยไล่เลยนะครับเอาฉีดน้ำ นี่นะ ดูข้างใน นี่นะครับ สะอาดหมดนะ ทุกซอกนี่เห็นไหม ขอดูปากนี้ดิ นี่ เอี่ยม ดูภายนอก กลับด้านดิ นี่เห็นไหม เหมือนของใหม่นะครับ ทำตามขั้นตอนที่สอนในคลิปเลยเน้นก็คือขั้นตอนแรกเราขูด เปิดออกให้ได้ก่อนนะครับขูดเอาพวกเขม่าแข็งๆเนี่ยออกนะเปิดให้เจอเขม่านิ่มนะครับ แล้วก็ใช้ตัว STP Carb Spray ตัวนี้เนี่ย ฉีดทิ้งไว้ ประมาณสัก 15 นาที นะครับแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยไล่ออกไล่พวก เขม่าที่เป็นก้อนๆที่มันถูกกัดนะออกมารอบที่ 2 พอฉีดน้ำเสร็จนะก็ใช้ STP Carb Spray อีกรอบนึงนะครับฉีดให้ทั่วเก็บงานในส่วนที่มันยังลึกๆที่มันยังหลงเหลือพวกเม็ดเล็กๆน้อยๆนะครับออกให้หมดตามรู port ตามซอกตามมุมเนี่ยก็งอหัวสเปรย์นะครับ งอหลอดเนี่ยแล้วก็สอดเข้าไปฉีดนะเขาจะงอได้นะความหรือหงายกระป๋องก็ได้หมดนะเอียงฉีดได้หมดนะครับแล้วก็มาเก็บงานซ้ำเอาแปรง ในส่วนที่ มันลึกๆอะนะ ที่สเปรย์เราไม่สามารถเข้าถึงได้ ใช้แปรงเนี่ย งอเข้าไปนะแล้วก็ไปถูนะครับถูเบาๆก็หลุดแล้วนะไม่ยากแล้วก็ใช้น้ำยาเชียงกงนะแดงๆ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ใช้น้ำแรงเนี่ยฉีดไล่อีกรอบหนึ่งนะ ก็เป็นอันจบนะครับแล้วก็มาตรวจดูอีกรอบหนึ่งว่าพวกซอกเล็กซอกน้อยยังเหลือหรือเปล่านะครับ ในพวกมุมต่างๆที่เรามองไม่เห็นลองเอานิ้วล้วงดูนะไหนช่างหมูถือดิ ลองเอานิ้วล้วงดูดิ นี่นะนิ้วเปล่า เนี่ยตามซอกเนี่ย ตามหลืบเนี่ยถ้ายังเหลืออย่างเงี้ยอยู่ก็เก็บงานนะให้เรียบร้อยเป็นคราบๆเก็บงานซะนี่ก็ยังไม่สะอาดสักเท่าไหร่ นะครับตรวจเช็คดูให้ดีไม่ใช่ว่าในส่วนที่ลูกค้าไม่เห็นจะไม่เก็บนะต้องดูด้วยนะข้างในเอามือเช็คดูนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงจริงๆก็เอาผ้านะผ้ายัดยัดเข้าไปแล้วก็ดึงเอานะแล้วก็ใช้ตัว STP Carb Spray ในฉีดร่วมด้วยนะครับจะง่ายกว่านี่ตรงนี้เป็นคราบดิน แข็งโป๊กเลยเอาไม่ออก นี่นะปล่อยมันไม่เป็นไรเราเน้นพื้นที่ใช้งานของเราก็คือในรู port ต่างๆนะครับก็ขั้นตอน ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำยาที่ผมเคยใช้มาทั้งหมดก็มีหลายชนิดเริ่มแรกก็จะใช้พวกน้ำมันนะ E85 ในการแช่ตัวนั้นโอ้โหกว่าจะออกได้ประมาณ2วันแล้วก็มาใช้พวกน้ำยาเชียงกงคันหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าสภาพนี้นะน้ำยาเชียงกงก็ใช้ประมาณสัก1แกลลอนใหญ่กว่าๆนะครับกว่ามันจะออกแล้วช่างกรก็นั่งขัดกันมือหงิกมือง่อยเลยนะพวกสเปรย์แห้งไวก็เคยใช้นะแล้วก็พวกน้ำยาล้างแผงคอนเดนเซอร์นะเคยใช้ไม่ออกนะทำอะไรพวกคราบพวกนี้ไม่ได้เลยจนมาทดสอบตัวนี้ STP Carb Spray นะครับก็คือจบอย่างเด็ดขาดนะครับ ง่ายไวการฉีดเนี่ยแรงนะครับใช้สำหรับล้างหัวฉีดคาร์บูเรเตอร์วาล์วไอดีไอเสียแล้วก็พวกคราบเขม่าจากการเผาไหม้นะตัวนี้คือจบจบจริงๆนะทดสอบให้ดูแล้วถ้าไม่ดีไม่กล้าบอกต่อนะครับถ้าผลิตภัณฑ์ห่วยผมไม่กล้าบอกต่อแน่นอน ตัวนี้ถือว่าเจ๋งนะครับดีมากๆนะ ก็เหลือเก็บงานซอกเล็กซอกน้อย 200,000 subscribe แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามกันกดไลค์กดแชร์ให้นะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นวิธีการซ่อมเป็นเทคนิคการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวจะหามาให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ